สวัสดีค่ะ พี่ Minling นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งที่ได้โพสต์ไปบนหน้าเว็บเพจของห้องเรียนที่บ้านกันนะคะ เริ่มจากการอ่านโจทย์ก่อน ถ้าเซต A แทนเซตของจำนวนเต็มทั้งหมดที่สอดคล้องกับอาสมการนี้ และเซต B แทนเซตคำตอบของอาสมการนี้ แล้วเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง เราก็มาดู choice choice มี A ลบ B A เซต B A union กับ B แสดงว่าเราต้องหาเซตคำตอบ A B ให้ได้กันก่อน งั้นเราก็จะเริ่มจากการแก้อาสมการเซต B เซต A กันก่อนเลย เซต A เป็นเซตที่มีติด เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์ลักษณะนี้ให้ง่ายก็คือแยกเข้ากรณีไป เราก็จะตีเป็นเส้นจำนวนขึ้นมาว่าเราต้องเข้ากรณีอะไรบ้าง เวลาเลือกว่าจะเข้ากรณีอะไรบ้างให้ดูที่ค่าสมบูรณ์ ถ้าอยากให้ค่าสมบูรณ์เป็นศูนย์ x ต้องเป็นเลขอะไร ตรงนี้ก็จะแทน x ด้วยเลขหนึ่ง ส่วน ค่าสมบูรณ์อันนี้บ้าง ถ้าอยากให้เป็นศูนย์ต้องแทน x ด้วยเลขอะไร เห็นบวกหนึ่งเราก็จะตอบเป็นลบหนึ่ง เห็นคูณสามอยู่เราก็จะส่วนสาม ลองแทนเข้าไปเราก็จะได้วงเล็บ เราจะได้ค่าสมบูรณ์ตรงนี้เป็นศูนย์พอดี เพราะฉะนั้นจะเห็นเลขเป็นหนึ่งกับลบหนึ่งส่วนสามให้ปักหลักสองหลัก ตัวไหนขึ้นก่อนให้เขียนตัวนั้นก่อน ลบหนึ่งส่วนสามมาก่อนเขียนลบหนึ่งส่วนสาม อีกตัวหนึ่งเป็นหนึ่ง เสร็จแล้วเวลาเข้ากรณีก็คือเราจะเข้ากรณีให้ครอบคลุมทั้งเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เราจะเข้าเราก็จะเข้าเป็น x มีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสาม ต่อมาเราก็จะเข้าแบบที่ x มีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งส่วนสามไปจนถึงหนึ่ง แล้วก็กรณีถัดไปก็จะเป็นตั้งแต่กรณีที่ x มากกว่า หรือเท่ากับหนึ่งเป็นต้นไป จะเริ่มจากกรณีแรกก่อนก็คือ x น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสาม ลองนึกมาเลขหนึ่งก็คืออะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นลบสอง ลองไปแทนในค่าสมบูรณ์อันแรกจะเห็นว่า ลบสองลบหนึ่งออกมาติดลบแสดงว่าค่าสมบูรณ์ถ้ามันติดลบอยู่ข้างในออกมาแล้วจะเป็นบวกได้ก็ต้องชนลบมันอีกทีนึง ก็เลยถอดออกมาได้เป็นลบสามวงเล็บ x ลบหนึ่ง เสร็จแล้วลบด้วย สอง x แล้วก็ มากกว่า มากกว่าวงเล็บนี้ก็ลองแทนด้วยลบสองเหมือนกัน ปรากฏว่าติดลบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นออกมามันก็ได้เป็นมากกว่าลบสองวงเล็บ สาม x บวกหนึ่ง เสร็จแล้วก็แก้อสมการแบบปกติคูณเข้าไปเป็นลบ สาม x บวกสามลบ สอง x มากกว่า ลบ หก x ลบสอง เสร็จแล้วย้าย x ไปอยู่ข้างเดียวกันให้หมด เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ได้ลบ ห้า x อันนี้ลบ หก x ย้ายมาเหลือ x เดียวมากกว่า บวกสามย้ายไปลบเป็นลบห้าก็ได้ x มากกว่า ลบห้าฉะนั้นอันแรกแหละได้ x มากกว่าลบห้า แต่ว่ากรณีของเรามันต้องเป็น x น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสองเท่าหนึ่งส่วนสามเท่านั้น ถ้าลองไปวาดดูข้างบน ลบห้าน่าจะอยู่แถวๆนี้ เราคิดออกมาได้ x มากกว่าลบห้าก็คือวิ่งเป็นลบห้า เป็นต้นไปติดกับช่วงที่เรากำลังคิดอยู่ก็คือช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของอันแรกคือได้ x เป็นช่วงของ เปิดลบห้าแล้วก็ไปถึงแค่ลบหนึ่งส่วนสามซึ่งตรงช่วงแรกก็คือเส้นแรกเนี่ยของเรามันจะเป็นเส้นกลวงมันก็จะเป็นกลวง เสร็จแล้วช่วงถัดมาที่เราจะคิด ก็จะเป็นช่วงของ x เนี่ยอยู่ ตั้งแต่ลบหนึ่งส่วนสามก็คือมากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งกลวงเวลาคิดก็นึกลองมาเลขหนึ่งที่อยู่ระหว่างนี้น่าจะลองสักเลขศูนย์ ศูนย์ไปแทนค่าสมบูรณ์ตัวแรกตรงนี้แทนออกมาแล้วศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งติดลบแปลว่าถอดออกมาต้องติดลบข้างหน้ามันอีกมันจะได้กลายเป็นบวกเป็นลบสามวงเล็บ x ลบหนึ่งลบ สอง x มากกว่า เอาศูนย์ลองไปแทนในค่าสมบูรณ์ตัวที่สองปรากฏว่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นถอดออกมาก็คือได้แบบเดิมไปเลยสองวงเล็บ สาม x บวกหนึ่งเสร็จแล้วแก้สมการปกติเป็นลบ สาม x บวกสามลบ สอง x มากกว่า หก x บวกสอง ฝั่งนี้ได้ลบ ห้า x ฝั่งนี้ได้ หก x ย้ายมาฝั่งขวาแล้วกันกลายเป็น สิบเอ็ด x น้อยกว่าสองบวกอยู่ย้ายมาลบกลายเป็นหนึ่งฉะนั้น x เดียวก็น้อยกว่าหนึ่งส่วนสิบเอ็ด x เดียวน้อยกว่าหนึ่งส่วนสิบเอ็ด หนึ่งส่วนสิบเอ็ดอยู่ตรงไหนของกราฟนี้หนึ่งส่วนสิบเอ็ดก็คือประมาณศูนย์กว่าๆศูนย์กว่าๆก็อยู่แถวๆในช่วงนี้แหละ คิดตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสิบเอ็ดเสร็จแล้วมาก x น้อยกว่าหนึ่งส่วนสิบเอ็ดก็ มันต้องวิ่งไปแบบน้อยกว่าก็คือไปทางนี้เสร็จกับช่วงสีแดงเส้นนี้เราก็จะได้เป็นช่วงนี้ ก็ได้ x เป็นสมาชิกของช่วงปิดลบหนึ่งส่วนสามแล้วก็ หนึ่งส่วนสิบเอ็ด เปิดเสร็จแล้วช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายเราก็จะทำเป็นช่วงของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ x มันมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเรามาแก้กันข้างล่างแล้วกันเนาะที่ไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้น x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนึกออกมาสักตัวหนึ่งเลขสองแล้วกันลองไปแทนปรากฏว่าสองลบหนึ่งได้หนึ่งแสดงว่าเป็นบวกมันก็ได้เป็นสามแล้วเปิดวงเล็บมา x ลบหนึ่งได้เลยเพราะว่าข้างในนี้เป็นบวกอยู่แล้วแล้วก็ลบกับ สอง x และมากกว่า ฝั่งนี้ลองแทนด้วยสองเข้าไปก็เป็นบวกอีกเพราะฉะนั้นก็เป็นสองวงเล็บ สาม x บวกหนึ่งได้เลยคูณเข้าไปเป็น สาม x ลบสามลบ สอง x มากกว่า หก x แล้วก็บวกสองย้ายข้างฝั่งนี้ได้บวก x ย้ายมาฝั่งขวาเป็น ห้า x อันนี้สองย้ายมาลบเป็นลบห้าเพราะฉะนั้น x เดียวก็น้อยกว่าลบห้าส่วนห้าก็คือลบหนึ่ง x เดียวได้น้อยกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นลบหนึ่งอยู่ไหนลบหนึ่งอยู่ โอ้เส้นไม่ได้อยู่ในนี้เลยลบหนึ่งอยู่ประมาณสัก ตรงนี้ x เดียวได้น้อยกว่าลบหนึ่งอ่ะก็ต้องวิ่งไปฝั่งนี้ปรากฏว่าซ้ำกับเส้นสีแดงเส้นนี้ไหมไม่ซ้ำเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ x ตอบได้เลยว่า x เป็นสมาชิกของเซตว่างเพราะหาค่าไม่ได้ไม่ได้ซ้ำกับเส้นสีแดงฉะนั้นคำตอบที่เราได้ทั้งหมดมันจะมีแค่สองกรณีแรกเท่านั้นก็คือกรณีนี้ กับกรณีนี้ สองอันนี้ก็ต้องเอามายูเนียนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบของเซต A เซต A ก็เลยเป็นสมาชิกของสองอันนี้ยูเนียนกัน จะเห็นว่าเลขลบหนึ่งส่วนสามมันเชื่อมกันพอดี อันนึง อันนึงทึบก็คือปิดเหลี่ยม อีกอันนึงโค้งเปิด เอามารวมกันก็คือต้องเป็นแบบทึบ มันก็เลยได้เปิดลบห้าแล้วก็ไปถึงหนึ่งส่วนสิบเอ็ดได้เลย อันนี้คือเซต A แต่จริงๆแล้วเซต A เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ระหว่างนี้ จริงๆแล้วเซต A เราไม่ควรจะเขียนเป็นช่วง เพราะว่าช่วงเนี่ยมันจะทำให้ รวมทุกจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเซต A จริงๆเราควรจะตอบเป็นเซต เซต A มีตัวเลขอะไรบ้าง เปิดที่ลบห้าแปลว่าไม่รวมลบห้า แต่ว่ามากกว่านี้ก็ได้คือลบสี่ ต่อมาลบสาม ต่อมาลบสอง ต่อมาลบหนึ่งยังได้อยู่ เสร็จแล้ว อันนี้ลบหนึ่ง มีอะไรอีกไหมศูนย์ได้ปะศูนย์ก็อยู่ก่อนหนึ่งส่วนสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นศูนย์ก็ได้ด้วย เพราะมีอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์ สรุปว่าได้แค่ห้าตัว ลบสี่ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ อันนี้คือเซต A ต่อมามาหาเซต B กันบ้าง มาหาเซต B x วงเล็บ x บวกสองคูณกับ x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่าศูนย์ ปกติแก้อสมการของจำนวนจริงอะไรก็ตามที่ยกกำลังคู่เราจะตัดมันทิ้งไป เสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีไม่มีเครื่องหมายเท่ากับศูนย์เราจะ ตรงนี้ใส่ด้วยว่าและ x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์นะงั้น x เดียวก็ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง เนื่องจากตัดมันทิ้งเราก็เลยต้องเอามาเขียนด้วย มันก็จะเหลือแค่ x วงเล็บ x บวกสองน้อยกว่าศูนย์เท่านั้น แล้วก็ลากเส้นจำนวนปักหลักสองหลักตัวนี้ x ได้ศูนย์ตัวนี้ x ได้ลบสองถ้ามันจะเป็นศูนย์เพราะลบสองมาก่อนตามด้วยศูนย์ต่อมาบวกลบบวก เอ่อมันเป็นช่วงที่น้อยกว่าศูนย์ก็คือต้องเป็นช่วงลบและ กลวงวิ่งหากัน เสร็จแล้วก่อนจะวิ่งหากันเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อน x มันต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นลบหนึ่งมันอยู่ในนี้พอดีมันต้องไม่เท่าก็คือต้องกลวงตรงนี้สรุปก็เลยได้ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเซต B เป็นเซตคำตอบของอสมการเซต B ก็เลยตอบเป็นช่วงได้เลยว่าเปิดลบสอง แล้วก็ลบหนึ่งยูเนียนกับลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์ ซึ่งช่วงนี้อ่ะมาดูคำตอบกันว่าข้อไหนถูก A ลบ B ได้อะไร A ก็คือเริ่มจากเซต A ก่อนเซต A มี มาดูกันเอามาดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งคือ A ลบ B ก็ต้องยึด A เป็นหลักมันพี่ก็จะเขียน A ก่อนคือลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์ลบ B แปลว่าถ้า A มันมีตัวไหนอยู่ใน B นะเราจะตัดทิ้งแล้วก็ไปเริ่มทีละตัวลบสี่อยู่ในเซต B นี้ไหม ไม่อยู่เพราะไม่ต้องตัดทิ้งลบสามอยู่ในนี้ไหมก็ไม่อยู่ลบสองอยู่ไหมก็ไม่อยู่เพราะมันกลวงอยู่ลบหนึ่งอยู่ไหมก็ไม่อยู่เพราะว่ามันกลวงอยู่แล้วศูนย์อยู่ไหมศูนย์ก็ไม่อยู่เพราะฉะนั้น A ลบ B ได้เซต A ซึ่งมีสมาชิกห้าตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งข้ออื่นพี่ก็จะไม่คิดแล้วเพราะพี่ได้คำตอบคือข้อหนึ่งแล้วถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองดูข้อถัดไปว่ามันผิดยังไงลองคิดกันเองดูนะคะ